กดติดตามก่อน
เอาอีกแล้วไม่สี่คนอีกแล้ว
ไม่เป็นไร เราก็ไม่เคยถึงสี่ <laughs> ไปไหนดีเรา
เดี๋ยว
นี่เลย
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเลือก
เอ้ย เพื่อนเราเป็นบอทปะเนี่ย
ทำไมอะ
ยืนนิ่งจัง
เดี๋ยวก็รู้ ไม่อะ <laughs> มันไม่ใช่บอท
มันไม่ใช่บอทนะ แล้วไป
กี่คนเนี่ย
ของมันเต็มตี้อ่ะ
อะไรมีอะไร
มีรถกระป๋ออยู่ตรงนี้ มีสุด
เห็นแล้วนั่น กำลังไหลไปนี่
ๆอะไรอ๋ออยู่ข้างผมนี่หว่า เงียบครับนั่งเลย <laughs> นั่งสงบนิ่งเลย
แล้วก็มาร์กจุดต่อไปเลย
อ่า ขึ้นเหนือพี่ ไป airport ไหม สนามบิน ข้ามสะพานขวาเลย เนี่ยเลี้ยวขวาข้ามสะพานเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็น ฮุนได อันนี้ก็ฮุนไดนี่หว่า นี่ฮุนได ไป airport ฟาร์มยาว
เฮ้ย
ๆ เฮ้ย ไม่จริง <laughs> ชอช้างไม่ได้ด้วย
วิ่งกลับไปที่บ้านหาอาวุธติดตัวก่อน แม่งเฉียวหินนิดเดียวเนี่ยนะ
แย่ละเหรียญอยู่ไหนหมดเหรียญ แป๊บหนึ่งพี่
ฮะไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีครับสุดหล่อ
โยโก
ผมรอชมคลิปก่อนนะโก
ฮะ
โกครับผมรอชมคลิปถัดไปก่อนนะครับ
ทำไมอ่ะ
อยากได้แบบมัดรวมอะโกอยากเอาแบบมัดรวมอะแบบสักสองตาแบบเอออ่ะเออไหนดูซิวันนี้มีอะไรมา
มึงมาเล่นกับกูดิ
อ่า เออ มึงมาได้กับกู
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมชอบดูผมชอบดูไอ้โก้มันตายตายแบบโง่ๆตายตรงสะพาน อืม
ตายตรงสะพานที่ละ
ตายแบบไม่มีอะไรกั้นแล้ว
ไม่ด่าไม่ด่ามันก็เหมือนด่ากูแหละ
<laughs>
นั่งรถมาเพื่อนยิงปั้งเรียบร้อย
แต่นั้นพี่เชาละไม่ใช่กูละ
อืม
แต่นั้นไม่ใช่กูละก็
มันก็แม่นเหลือเกินแม่นเหมือนจับวาง เปี้ยเดียว
วางไหนก็วาง
เปี้ยเดียวรู้เรื่อง
อันล่าสุดใช่ไหมเปรี้ยเดียวเลยเปรี้ยแบบงงๆเลย
เออเปี้ยเดียวแม่งแม่นเหมือนจับวาง กูคิดว่าแบบเออแบบอ่าฮะไหนไหนมาต่อเกมที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
เออแบบเออมันจะจบแล้วขออีกตาง
อ่า
ไงแล้วมันก็แบบฟินดิ เพลินแล้วดูเพลินดูเพลิน
กูทำไม่ได้ก็อย่างนั้น
เอา
อันนี้เล่นกันอยู่ใช่ไหมนะ
สี่
เล่นเยอะคุยได้
ใช่
อื
ไม่มีปัญหาไม่ติด
มอ๋อไม่ติด
ได้ไม่
อืม
ไม่ติด
ติดไม่ติดไม่ติดจ่ายหมดแล้ว
ไม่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 
ไอเดียมันไม่เคยติดอะแต่กูพวกสมาธิสูง
ซื้อสด ไม่เอาตายแบบไม่เอาตายแบบเดินไปเขายิงอะไม่เอานะแบบ
กู
เดินอยู่ดีเดินเข้าไปโผล่ปุ๊บเพื่อนยิงอ่ะเปลี่ยนลูกอยู่
อืม
อ่าแม็กแม็กมันไม่โหลดแม็กมันไม่โหลด
สองเกมก่อนหน้านี้ สองเกมก่อนหน้านี้ก็
ยังมา
เข้าบ้านไปปุ๊บโดนยิงตายเลย
ต้องมาเล่นกับกู
แม็กไม่โหลด แม็กมันไม่โหลดพี่แม่งโอ้แม็กไม่โหลดมันโหลดช้า
เนี่ยเอาจริงเห็นแล้วใช่ไหมว่ามัน reload ไม่ทันจริงๆอ่ะ
กูเห็นยังไม่หมดแม็กโอ้มึงกดเปลี่ยนแม็กพอด
ไม่ มันติด
ี
มันพอกดเปลี่ยนปุ๊บมันโผล่มา แล้วทำไงได้อ่ะ
มอบไปกู
ก็มอบอ่ะ <laughs> ทำไงได้อ่ะโก แล้วมันติดเป็นนิสัยเว้ยเวลายิงหนึ่งยิงเสร็จหนึ่งคนอ่ะเปลี่ยนแม็กทันทีนึกออกไหมเออมันติดนิสัยแก้ไม่หายด้วย
มัน หนึ่งตัวปั๊บเปลี่ยนลูกแม็ก อืม กูก็เลยแบบ กูดูแล้วกูหัวเราะกากไอ้สัตว์เด็กหัวร้อนเลยเด็กหัวร้อน
รู้หน้าหัวร้อนว่าล่ะแล้ว โมโหในสิ่งที่แบบซ้ำๆซากๆอ่ะมันผิดซ้ำๆซากๆมันแก้ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเฮ้ยอะไรวะนี่
อะไรวะเนี่ย ตีนะไปปาเมาทิ้ง
ฮานะโก้น้ำปลาเมาอย่างเงี้ยเลยนะ ได้คอนเทนต์
เลย
อย่านะ
เลยไม่ตั้งกล้อง
เออ
อย่านะ
ถ่ายไงไม่เปิดกล้องเพราะอะไรอ่ะ
กูเคย โต๊ะ ทุบโต๊ะพังมาแล้วนะ
ถ้าแบบเออสองเกมมันจะมันนะมันจะแบบอารมณ์มันแบบตานี้ไม่ได้ที่หนึ่งใช่ไหมแล้วตาที่หนึ่งมาลงอ่ะ
ตาย
นึกออกไหมมันจะแบบอ๋อเออ
<laughs> โก บอกกันนะเล่นหนึ่งอาทิตย์อ่ะอาจจะได้ที่หนึ่งแค่เกมเดียว <laughs> และอาทิตย์นั้นอ่ะเล่นโอ้ยเล่น30เกมได้อะ
ที่เหลือล่ะ อ่าฮะไหนดูซิวันนี้มีอะไรมาใหม่
อันนั้นมันเกมแข่งรถคนละเกมกัน
อ๋อเหรออ๋อ กูเอา iPad ไปทำไอ้นี่มาใหม่เว้ยคล้ายๆว่า มันไปล้างเครื่องมาใหม่อ่ะเออแล้วไออันเก่าอ่ะ ID YouTube เก่าอ่ะหาย
ไอ้ DCNS อ่ะ
เออกูเลยเป็นใหม่เอออันนี้อันใหม่ อันนั้นหายที่คนติดตามหลายร้อยอ่ะเออหาย
ไอ้ อ่ะ
ไอเดีย
เอาว่าไงพี่
มีคนมาบ้านกู
พี่ก็ขับรถไปสิพี่มีรถ
เออขับรถเลยพี่เอาเลยเอาเลย
มาเล่นกับกูสิ
ผม
เออไม่เอาพี่ผมเป็นผู้ดูที่ดี
ฮะ
ผมชอบดู
ผมจะไป ผมจะไปท่าเรือข้างบนแล้วเนี่ยผมจะข้ามสนามบินไปแล้ว
ถ้าเริ่มนึก วงไม่รักกูวงมันเกลียดกูไม่ชอบกู
คำพูดคุณไหมคำพูดของใครวะ
เออ
นี่มันสิทธิ์อาจารย์แดง
เห็นวงแล้วกูเพลีย
นี่มันสิทธิ์อาจารย์แดงชัด
กูละเพลียจริง กูละเพลียจริงๆเห็นวงมึงกูเห็นอยู่สองสามตามั้งไอ้เหี้ยโดดฝั่งนี้วงไปนู่นคนละโยชน์เลยมึงโดดเหนือวงไปใต้
ๆไม่ใช่สองสามตาโกประมาณ
อ่า
อืม
80%ของเกมที่เล่นอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นโก
ใช่ ใช่
ตายเลย
80%อ่ะเออมันจะเป็นอย่างนั้น
วงมันไม่ชอบกูมันไม่รักกู
เนี่ย
อืม
เป็นประเภทเนี้ยที่กูชอบเงียบ
อืม แม่งเอ้ย
เดี๋ยวกูเคลี้ยงเมาส์ทิ้งกันนะ
ใจเย็น
<laughs> แล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
แล้วพี่เชาอ่ะเวลาเล่นเนี่ยพี่เชาเป็นประเภทใช้สมาธิใช่ไหม
อ่า
สิ่งหนึ่งที่พี่เชาภาวนาคือไม่ให้กูตายก่อน
เพราะว่า
เพราะถ้ากูตายก่อนกูจะกวนสมาธิพี่เชาเละเลย
อืม
พี่เชาผมกลับจากท่าเรือแล้วนะพี่
จะขอบ
ฮะ
อืม
ผมกลับจากท่าเรือแล้วนะ
กูไม่น่าจะพ้นแถวนี้ว่ะ
รู้ไหมทำไมกลับจากท่าเรือ
น้ำลึก
ผมเห็นปืนที่นั่นมันมี skin <laughs> ส่วนเองก็ต้องมีใครมาหยิบทิ้งเอาไว้
แล้วแต่เลย
เอ้ย กูดีใจปีนี้ทุเรียนกูได้กินไว้ก่อน
แบบ
ก็นั่นไง บอกแล้วปลูกหมอนทองกลายเป็นทุเรียนบ้าน
อืม เออ กูต้องใส่ปุ๋ยอ่ะเดี๋ยวปีหน้าใส่ปุ๋ยมันได้กลายเป็นหมอนทองให้กู
ถามสูตรจากพี่เชาอ่ะถามพี่เชาพี่เชารู้ว่าทำไงให้มันออกผลดี
แม่งเอ้ ย แต่กูไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะคือปล่อยเลยนะปล่อยที่กูเหมือนที่กูปลูกไว้ใช่ไหมแล้วกูก็ไปลงดินนี่ตัวแล้วกูก็ปล่อย
อ่านั่นแหละ
แล้วมันก็ขึ้นมาเอง
อ่านั่นแหละนั่นแหละคือเหตุผลที่มันกลายเป็นทุเรียนบ้าน
กูก็ไม่รู้หามันกลายเป็นเรียนบ้านแต่เม็ดเล็กนะเรียนบ้านเม็ดเล็กกูยังงงเลย แต่มันเป็นเรียนบ้านนะแต่เม็ดมันเล็ก
ใช่ มันคือสายพันธุ์หมอนทองแต่ว่ามันไม่ได้รับการบำรุงอ่ะ
อืมกูไม่รู้แต่เม็ดมันเล็ก
มันเหมือนคนไม่ค่อยได้กินข้าวอ่ะ
เม็ดทุเรียนอ่ะเล็กเล็กเหมือนหมอนทองเออแต
แต่ลูก่เล็กเหมือนทุเรียนบ้าน
เออ แต่เนื้อเยอะนะแต่เนื้อถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะ แต่มันคือเรียนบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีคนเอาตุ๊กตุ๊กมา
เห็นแล้วพี่ผมกำลังไปหาพี่อยู่เนี่ย
โอ้ย
โอเคเล่นเล่นกันไปกูเล่นกันไปเล่นกันไปเดี๋ยว
เขาขับ
คุย
กูไปเล่นเอาวีหน่อยด้วย
คุยได้ไม่มีปัญหา
ขับรถอยู่แถวนี้เพียบเลย
เฮ้ย
มา
มึงไม่สวนกับตุ๊กตุ๊กเมื่อกี้เหรอ
ขึ้นหาเลยวะ
ไม่สวนผมขึ้นบนตุกตุกลงล่างมันไม่กล้าสู้ผม เพราะมันคิดว่าผมมาเต็มตี้ไงที่จริงผมมาคนเดียว ไปไหนมาร์ค
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
ท่าเรือมีคน airport มีคนซ้ายมือที่ตุกตุกวิ่งไปเมื่อกี้มีคนโดดมาสามคน
นี่เลย ไปนี่เลย นู่นนะโดดมาแล้ว
ก็
ถ้าเรือมีคนฮะเยอะไหมเยอะ
ก็เล่นเกมกัน
โอ้เรียนเลยเล่นเลยเล่นเลย
ทำไมอะ
ช่วงนี้กูติด ROV
เฮ้ยชิบหายละ
พี่เช้ามีเด็กหัวร้อน
หัวเราะได้ไงอะลงบนแปลงผัก นึกภาพแปลงผักที่เป็นคลื่นอะเป็นเนินอะ เออแล้วรถที่ลงไปอะ
ไม่ต้องไปวัดเว้ย ต้องไปวัดกูต้องไปวัดแล้วเราไปหลบอยู่ซอกบันไดกูแล้วหันหน้าเข้ากำแพงด้วยนะ
<laughs> ไอ้นี่นี่มันแฟนตัวยงจริงๆว่ะ
ไอ้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
มาเล่นด้วยกันแล้วก็ตั้งกฎใครแพ้ก่อนเลี้ยงข้าว
เออเอามาล่ะเอามาล่ะ
ไม่เล่น
เอามาล่ะ
ไม่เล่นกูแพ้ก่อนแน่นอน
ใครตายก่อนเลี้ยงข้าว
พี่เชาวิ่ง
แพ้ก่อนแน่นอน ไม่เล่น
วิ่งพี่
จะเป็นผู้ชมที่ดี
น้ำมันหมดแล้วพี่วิ่ง
หันหน้าเข้ากำแพงซะงั้น อืม
โก น้ำมันหมด
อ่า
ไอ้โกมา
น้ำมันหมด
มาเล่นด้วยกันสิครับโอ้ช่างเดียมีการบอกมาเล่นด้วยกันสิครับโอ้โหผมอยากเห็นช่างเล่นเกมอะไรเนาะไอ้แมลงพันขาร้อยขานะ
อนาคตกูดับเลยเฮีย
ก็มาเล่นด้วยกันสิครับ ก็มาดีครับ
เออ เขาเก่งกว่าก็มาดีครับ
แต่ช่วงนี้กูติดไอ้นี่มึง กูติดมิสเตอร์บีนช่วงเนี้ยมิสเตอร์บีนกูก็ติดนะ
<laughs>
ที่มันเป็นตอนอ่ะมิสเตอร์บีนคลาสสิก
ไม่ไม่ไม่ต้องภาคอีสานด้วยแต่กูถึงจะชอบ มิสเตอร์บีนภาคอีสาน number one กูบอกเลย
ดูมิสเตอร์บีนมันเป็นช่องมิสเตอร์บีนอะไรวะ
มีกูติดตามอยู่
เออคลาสสิกมิสเตอร์บีนเนี่ย
แต่มันมี
คนติดตาม10 ล้าน
เคยดูภาคอีสานนะ
มันยังไม่เคยดู
ลองพิมพ์ดูมิสเตอร์บีนภาคอีสานบอกเลยมัน
อันนี้มันไม่มีใครพากย์ไงมันแบบเออมันตลกด้วยตัวมันเลย
มีพิมพ์ มีหลายตอนเลย
นะเราค่อยดูเราค่อยไปดู
ครบทุกตอนเลยมิสเตอร์บีนภาคอีสาน
ไม่เอา
กูบอกเลยกูดูแล้วกูดูตอนเดียวแล้วกูติดอ่ะติดจนกูต้องดูทุกตอนอ่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรวะขอโทษน้องชายอ่ะ sorry bro
อ๋อเบนฟิลิปอะนะ
แกล้งน้องแกล้งน้องเอเลียสเอเลียส เออเออเอเลียสเอเลียส
อันนั้น
กูยังสงสารเอเลียสเลย
เชื่อไหมช่วงนั้นอ่ะกูดูตั้งแต่ยังไม่ถึงล้าน sub อ่ะ
แต่สนุกนะ
แต่ว่ากูดู
ขอโทษน้องชาย
ช่องเบนฟิลิปนี้ตั้งแต่ หลักแสนอะแสน sub อะ
อืมตอนนี้เป็นล้าน sub แล้วแล้วมันก็ไม่ทำแล้วอ่ะ
อ่า มันทำอย่างอื่น
อืมมันไม่ทำแล้วกูก็เลยเออไปดูภาคอังกฤษพอดูภาคอังกฤษมันก็สนุกแต่สนุกสู้ภาคไทยไม่ได้
พี่ไม่รู้ใครเอารถมาจอดทิ้งเอาไว้
นั่น ไอ้เหี้ย
Sorry bro
Sorry bro
เอากระช้างหยอดมือไอ้สัตว์ไอ้เลียสมันก็โง่
อันนั้นไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าเอาซอสพริกใส่ในถุงยางอะ
อันนั้นเจ็บจริง
แล้วซอสพริกแบบเผ็ดอะซอสพริกเผ็ดอะ
อืม
ใส่ในถุงยางอะ
อืม อืมไอเลียสเอาไปใช้อืม
ยังไม่ทันใช้เลยแค่ใส่ซอส <laughs> แค่ใส่เข้าไปก็ออกอาการแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว นู่นไงมีรถมา
พี่ชาวจริงจังอยู่คนเดียวเนี่ยคนอื่น
นะพี่เชาบอกมีรถมา
เห็นพี่ชาวจริงจังกับเกมอยู่คนเดียว
ใช่
ขอรถมาให้เรา
พี่ชาวบอก
ไว้สัมภากรเข้าร้านเหล้ามัน
กูต้องที่หนึ่งเท่านั้น เออ พี่ชาวบอกเกมนี้ฉันต้องที่หนึ่ง อืม
ฝันไปเถอะ
ได้เหรอที่หนึ่ง ไม่เคยถ้าไม่ครบสี่คนเนี่ย
มา มาสี่มาสี่แล้วเหลือสองประจำเดือนได้ที่หนึ่งเหรอ
ฮะ
เออ
อะไรอีกสองไปไหน
ตายสิ
ตาย
อะไรครับเนี่ย
ตลอด เป็นอย่างนี้บ่อยมาก
ออโต้คลิกฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็
อะ
ออโต้คลิกฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เฮ้ยพี่ชาวข้างบนข้างบนข้างบนมันเห็นเราแล้ว
ฟรีนะ 15 คัน สาขากระทู้
ข้างบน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 
ใกล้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 ๆก่อนใกล้ใกล้ๆก่อน
ยิงแม่งเลยพี่
เอาเลยไหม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 
ยิงแม่งเดโถมัน
เอาใกล้ๆก่อนนั่นนะกูว่าแล้วมันโดนแล้วเห็นไหม
ตายครับจบข่าว
เฮ้ย อ๋อศพ
เกมโอเวอร์
โอ้โหหลังก็มี ข้างก็มี
ก็ใช่ไงกูถึงบอกว่าอยา
ยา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 
คลานก็ได้อะ เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เล่นแม่มเลย เปิดก่อนได้เปรียบ
ไหนๆก็ไม่มีจุดให้อยู่แล้วเปิดแม่ง
อยู่ก่อนได้เปรียบเชื่อผม
แล้วใช่ไหมแล้วกูให้พี่ชาวเปิดแล้วกูไม่เปิด
พี่ชาวตัวไหนเอาตัวเสื้อขาวอะ แม่งมันมาสามตัวกูเห็นแล้ว อืม
ล่วงไปดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผ่อนเร็วผ่อนเร็วผ่อนเร็ว รีบผ่อนรีบผ่อน
ข้างหลังมันจะผ่อนผมแล้ว
โค้งสุดท้ายใช่ไหมโค้งนะ กรุงเทพแม่สาย
เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยลูกซอง
เห็นไหม
รู้เรื่อง
อุ้ยโดนหลังเข้าด้วยซ้ายขวา พี่เชา ฝากที่เหลือด้วยพี่ ผมกำลังจะกลายเป็นวิญญาณใน3 2 1เฮ้ยพี่เชาดึงทัน
โอ้
โอ้ยพี่เชาดึงทัน
พี่เขาบอกกูให้มึงตายง่ายๆหรอก
เกือบแล้ว
แค่เสียงไอ้โชคกูก็รำคาญที่หายแล้ว
ผมไปก็ได้พี่ผมไปก็ได้
เอ้ยอย่าพี่
ผมน้อยใจบ้าง
มันน้อยใจต้องไปง้อมันอีกเดี๋ยว มันขี้งอนอยู่ด้วย
มึงเอาธูปเอาเทียนมากราบไหว้กูเลยนะ
ต้องไปง้อถึงบ้านหรือเดือดร้อนอ่ะ
รีวิวของแปลกญี่ปุ่น โอ้ฝนตก
อ๋อยินดีด้วยโก
เออของจะตกก็ได้กูไม่
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้โห
ตายกูเรียบร้อย
วิ่งกันมาเป็นบอยแบนด์เลย
อีกแล้วเจอบอยแบนด์อีกแล้วไอ้เหี้ย
อืมเรียบร้อยจบเกม
แล้วเจอสี่ตลอดเลย
เออ
พอเหลือสองแล้วเจอสี่อ่ะ
สี่ต่อ ให้โชคแม่งก็ตาย
เออพี่ชาวเว้ย